เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมลัน LasNoChes ผมแล้วในยูเกมเอ่อ Infestation Survival Story Serve Thailand นะฮะโอเค warz นั่นเองนะผม warz ของเซิร์ฟไทยของแท้นะครับวันนี้ผมไม่ ไม่ได้มาเล่นนานนะครับเกมนี้ก็รื้อฟื้นความหลังกันหน่อยนะฮะ มาเอาเป็นว่า part นี้เราก็จะโชว์แบบ โชว์ skill การเล่นที่ไม่ได้เล่นนานโชว์ไหวพริบนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรเพิ่มเลยเกี่ยวกับเกมนี้นะโอ้ชิบหาย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วมันมากันเยอะ เออเราจะมาทำการสำรวจเครื่องบินกันนะครับ part นี้นั่นเองนะผม คือให้ผมสำรวจเงียบๆได้ไหมเนี่ย จะตามอะไรนักหนานะครับมีคนตามมาเพียบเลยนะครับข้างหลัง เราก็จะมาลุยกันที่เครื่องบินนี้นะสำรวจของก่อนมีอะไรมั่งนะครับ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้นะครับต้องกระโดดขึ้นไปเออ กระโดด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  ขี่มันขึ้นได้ไหม เฮ้ยกระโดด น่อ นี่มีอะไร เอ่อเป็นเหมือนไม้นะครับเราไม่รู้ไปทำอะไรนะครับก็ยังไม่เก็บนะ ตรงนี้มีอะไร คือมันใช้เวลาที่จะมาเก็บของไม่ได้ดูพวกนี้เนี่ย โอ้ no เราจะเริ่มสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรมั่งนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ โอเคล่อมันมาเรียบร้อยโอเคไปทางนี้เลยนะไม่รู้ผมเล่นอะไรนะแล้วชิบหายแล้วแรงหมดแล้วนะ แรงหมดแล้วไปวิ่งต่อนะฮะ โอเคเข้ามาต่อ เยี่ยมมาเดี๋ยวเราเก็บของนี้ก่อน ตบตบ อืมเอาดิเออนั่นแหละ เข้าหลังเปล่าหลังเข้าเปล่า มาละ เยี่ยมนี่นะครับแผนผมนั่นเองนะฮะก็เราก็ได้น้ำสองขวดเรียบร้อยนะครับสองกระป๋องนะครับ แล้วเราจะทำการออกไปด้านซ้ายเลยนะเนื่องจากข้างบนก็ดูแล้วไม่มีอะไรนะฮะ โอเคตรงนี้ปลอดภัยไปลุยต่อ เออไม่มีใครตามใช่ไหมดูแมปแป๊บ อ๋อเราผมว่าเราจะตรงไปดีกว่านะครับแต่เราต้องอ้อมๆหน่อยนะเนื่องจากผีดักหน้านะผมจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่บวกนะฮะเพราะว่า ไม่มีของอะไรเลยนะครับมีแต่น้ำอาหารยาแล้วก็ไฟฉายนะครับ นะครับก็รอให้ได้ของก่อนแล้วเราค่อยทำการบู๊ให้มันๆนะฮะ ใครที่อยากโหลดเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะก็เป็นเซิร์ฟไทยที่เขาเปิดให้เล่นฟรีนานแล้วล่ะนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ผมก็เล่นอยู่นะครับเกมนี้ ก็ยังคงเล่นนะครับ วันนี้ก็มาเล่นกันละกันนะครับเพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งเพิ่งโหลดมาแล้วก็แคสเลยนะครับ ไม่ได้เล่นไปก่อนเพราะว่าตัวใหม่นี่ก็ตัวใหม่เลยนะครับสมัครใหม่ แล้วนี่มันตายหรือยังนะ อย่าทำเนียนดิพวกเออเห็นไหมมึงลุกไง เกือบจะเชื่อละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยไม่มีสอง แย่แล้วมีสอง แย่แล้วมีสอง อ่ะสองก็สองนะสองตัวสองตัว สองตัวก็สองตัวสองตัวสองตัวก็สองตัว เยี่ยมไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง งงไงแม่งมาจากไหนวะ ไม่มีอะไร drop เลยวะ งงนะครับมาจากไหน เฮ้ยเราขึ้นไปบนก้อนหินนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เรดาร์นี่เริ่มแดงแล้วนะฮะนี่ไงมาแล้วตัวหนึ่ง อืมตบโอ้โหหน้าตานี่ไม่อยากซูมเลยอะ หน้าตานี่ไม่ให้เลยนะสภาพ กระโดดกระโดดขึ้นไป ชึบจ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 ึบ นี่ก็มีไว้ มีมาได้เรื่อยๆนะครับผีเนี่ย เออเยอะมากนะครับ อ๋อถ้าตามทางสีเหลืองไปเป็นถนนใช่ไหมก็น่าจะเจอทางอยู่ ถ้าเราจะอ้อมมาทางนี้นะครับ ไปเคลุย ลุยกันเลยนะครับ Infestation Survival Story นะฮะ warz นั่นเองนะครับผม ขึ้นมาตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ย แต่ยิดเคขึ้นได้โดนตบทีนึง ชิบหายแล้วแย่แล้ว ไปไหนละ ดูเราวิ่งมานี่แล้วแล้วนี่เป็นซากอะไรเครื่องบินอีกแล้วเหรอ ข้างในมีของอะไรไหมเนี่ย ผีไล่อีกแล้ว ไม่ถูกชะตากับผีเลยอะ เคนี่ไงพีเก้าสิบ ค่ายตัวนี้ได้ก็ได้ปืนแล้วนะครับ ไม่มีใครนะเยี่ยม ต้องดูหลายๆทิศนะเยี่ยมโอเคพีเก้าสิบมา โอเคยี่สิบเจ็ดนัดเออยังดีนะที่ยังมีลูกกระสุนให้ พอเยอะอยู่คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับออกแล้ว ออกด้านข้างนี้เลยนะครับ ชิบหายด้านข้างไม่มีว่ะ มีมากี่ตัว ไปแล้วทางนี้ดีกว่า หมายหมายมากี่ตัว เฮ้ย bandage ต้องจ้องควักแล้วนะครับ ต้องควักยิงแล้วจังหวะนี้นะฮะขี้เกียจนะผมขี้เกียจวิ่งแล้วทุกอย่างมีของต้องเก็บนี่ไง เออเก็บเลยนะครับอย่างปืนเขาก็มีไว้ให้ยิงอยู่แล้วนะครับ เออ นี่อะไรอีก bandage เยี่ยม bandage เยอะนะครับ เป็นยานั่นเองนะผมลงไปตรงนี้มีเยอะใช่ไหมเราก็จะ โอเคไปทางนี้ก็ได้ เยี่ยมมา เราจะไปออกถนนนะครับเดินกลางถนนนี่ก็น่าจะปลอดภัยกว่าเดินตามนี้เพราะว่าผีมันเยอะนะครับ เราจะไปเนี่ยตรงไปเรื่อยๆ มันไม่มีถนนนี่หว่า อ้าวมีถนนป่าวะแล้วไอ้สีเหลืองๆนี่คืออะไร ไม่ใช่ถนนเหรอ ไม่เป็นไรเราจะวิ่งไปนะครับ นึกว่าถนนซะงั้น ดีเลย โอเคตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอกับไอ้นี่นะครับ ซูเปอร์อะไรก็ไม่รู้นะเป็นเหมือนสี่แยกมั้งนะครับก็ลองไปดูนะครับเดินตรงเรื่อยๆก่อนนะครับจังหวะนี้ งงกับปุ่มนิดนึงนะผมชอบมองแนวนี้มากกว่านะเพราะว่า มันจะมองได้รอบๆดีนะครับ โอเคลุยเดินนี่ไงถนนใช่ปะ เยี่ยมเดินตามทางถนนนี้ไปก็น่าจะเจอสี่แยกนะครับ น่าจะมีของมีอะไรอยู่งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ถึงสี่แยกนั้นเรียบร้อยนะครับเพื่อความไม่น่าเบื่อท่านผู้ชมนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็ถึงเอ่อหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะทำการลอบเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะครับเพื่อหาของแล้วก็หา เสบียงยาอะไรต่างๆน้ำอาหารต่างๆนะครับโอเค ลุยกันเลยนะครับกับหมู่บ้านนี้นะครับก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ เราก็จะทำเป็น spy นะ spy ลอบเข้าหมู่บ้านนะ โอเคก็มีผีอยู่เยอะผีมึงเป็นยามหรือเปล่านะ เออเจอเจอของดีของดี เอ่อคูเกอร์มินิ กดอะไรนะโอเคกดตัว ไอ ผมก็ ลืมนะฮะ ลองใช้ดูสิ ใช้ไม่ได้เหรอใช้ไม่ได้นะ มันเปลี่ยนเป็นไม่ได้ งงๆแป๊บ ไม่เล่นนานนะไม่เล่นนานเดี๋ยวดูเข้ามาในบ้านก่อน มองงี้จะได้มองรอบๆทิศนะ โอเคอ๋อ ไม่มีของอีกเลยนอกจากปืนเมื่อกี้ ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายบ้านที่เราต้องไปค้นหานะครับ เอ่อดูต้นทางแป๊บ เฮ้ยตกใจ ชิบหาย ต้องใช้ปืนแล้ว ต้องใช้ปืนแล้วนะขี้เกียจ นี่ได้เงินด้วย ยาสักอ่ะอันนึง ขี้เกียจตีนะเมื่อกี้น่าเบื่อรำคาญนะ เอ้ยมาถึงก็เสียยาเลยบ้านแรก เอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน ปึ๊บนี่คืออะไร เป็นเหมือนวัคซีนอะไรสักอย่างนี่บนรถพยาบาลใช่ไหม ไม่รู้รู้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ ไม่มีอะไรปกติรถพยาบาลนี่จะมี bandage ใช่ไหม ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรไม่เป็นไร นั่งตีก่อน เพื่อจะได้ไม่เสียลูกกระสุนนะครับนั่งตีก่อน อ่ะมึงก็ได้อ่ะยื่นหัวมานักอ่ะ ตายสิตายสิตายสิตายโคตรนานกว่าจะตายโคตรนานเลยนะครับ โอ้ผมก็เมื่อยมือมาก อืม ไม่ตายแล้วครับท่าน เมื่อไหร่ท่านจะตายครับท่าน ลองเอาไฟฉายทุบก็ได้อะ เรียบร้อยตายกันเลยเดี๋ยวผมว่าไฟฉาย damage น่าจะเยอะกว่ามือคนนะครับ ใครที่รู้ก็สามารถเมนได้นะว่าไฟฉายหรือมือคนเนี่ย damage เยอะกว่านะครับ อันไหนเยอะกว่ากันนะครับผม ตายดิตาย เงินสามกองนะครับ เยี่ยม ในหลังนี้ก็มีโอเคงั้นเราไปด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะมีหรือเปล่าในนี้ ในนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เออเข้าได้นะครับ เข้ามาแล้วมีอะไรไหม โอเคเจอ bandage เรียบร้อย นี่ก็เป็นยานะครับรู้สึกว่านี่จะเป็นโรงพยาบาลร้างนะก็ bandage ยังมีเลยนะครับ แล้วห้องเนี้ย นี่อะไร painkiller ก็เป็น ยาเหมือนกันนะกินแล้วเพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับผมใช่วะถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะใช่นะครับ ข้างหน้าแม่งมาแล้วทั้ง สองตัวด้านหน้า โอเคเราทำการล่อมันเข้ามาในนี้ พอมันเข้ามาแล้วเราก็กระโดดออกนั่นนะครับ เป็นวิธีที่แกมโกงมาก เฮ้ยชึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ คือมาตรงนี้ถ้ามีคนนี่ผมคงโดนยิงอะเพราะเป็นจุดสนใจมาก มึงก่อนเลย นี่ขนาดตอนดึกยังมีคนแว้นแถวบ้านอีกนะฮะ เรียบร้อยโอ้ไฟฉายเอ้ามึงก้มไงมึงก้มไง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ้าเผลอลงมาอีกโอ้โหชีวิต กินยาสักอัน แหมเผลอลงมาสิบแปดนัดอะคนละแจกจ่ายคนละนัดนะครับ มีสิบแปดนัดก็แจกจ่ายคนละนัดแก๊สโซฮอล์ เติมน้ำมันเหรอเนี่ย ไม่มีรถอ่ะยังไม่เก็บนะเปลืองเนื้อที่ของมาก โอเค ไปในนี้เข้าไปในนี้ มันเข้าได้ไหมเนี่ยรถเมล์บ้าบ้าบอ เอ้ย ใจเย็นพวกเอ้ยชิบหายติด กระโดดข้าม ไปแล้วไปแล้วไม่รู้ติดอะไรนะครับ กระโดดข้ามมาข้ามไป โอเครอให้ตำรวจวิ่งมาตรงนี้จนมุมแล้วเราจนมุมซะเมื่อไหร่ เอ้ยอ้าวชิบหายออกไม่ได้อือ ออกไม่ได้เออ เออออกไม่ได้กินยาแป๊บ โทษทีนะเกิดอาการออกไม่ได้นั่นเองเมื่อกี้นะ ชุบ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 วิ่งดิเอวิ่งดิเอวิ่ง ปืนหมดแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้ยติดอีกแล้ว คือมึงจะติดอะไรนักหนา โอเค เราพร้อมพลีชีพเลยครับ พร้อมจะพลีชีพเพื่อชาติไหมครับท่านผู้ชม เออตายเรียบร้อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอามายั่วน้ำลายก่อนนะยั่วเรียกน้ำย่อยนะฮะ ก็ไว้เจอกันแบบตัวเต็มนะฮะใน warz ซีรีส์ warz นะก็ทำเรื่อยๆครับผมเหมือน LOL นะฮะ ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ